สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด ต้นพันธุ์องุ่น 1 เคดี เปิดต้นพันธุ์องุ่นครับ 4 ต้น 180 คอยดูนะครับ จะเป็นแบบไหนเราได้สั่งมาจาก Facebook เราจะมาเปิดดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ 180 บาท 4 ต้น โอ้โห แม่ง โดนต้มอีกแล้วกู ดอกใบไม่มีเลย โดนต้มอีกแล้ว ตั้งแต่มีดละ มาอันนี้ต้นพันธุ์องุ่น ยอดดอกไปไหนหมดเนาะ แม่เอ้ย มีแต่ถุงอหย่างนี่ โอ้ ตายห่า โอ้ หลอกลวงกูอีกแล้ว โดนอีกแล้วกู องุ่น บอกเอาต้นสวยๆ ไปซื้อที่สวนดีกว่าอย่างนี้ โอ้โห แม่ ตายห่า ได้อะไรมาอีกนี่ อันหนึ่ง เม็ดอะไรนี่ ปุ๋ย ตายห่าเลยหลอกกันอีกแล้ว ไปซื้อพันธุ์อยู่ปากช่องดีกว่า ตายห่าได้ไม้อะไรแห้งๆมา มันสดหรือมันตาย ถือกล้องให้หน่อย ดูดิมันสดหรือมันตาย โดนหลอกอีกแล้ว ตายห่าละไม้แห้งๆ มาจากไหนอีก โอ้ นึกว่าปักชำมาแล้ว โอ้โห ตายห่า ไปตัดกิ่งอะไรมา อย่างนี้ก็ทำเนาะ มนุษย์ ตายห่า นี่บ่ สี่ต้น มันตาย จะไปปลูกให้ใครแดกแล้วเนี่ย เนี่ยมันตาย ตายห่าแล้วมึงจะไปปลูกให้ใครแดก ชิบหายมันจะขึ้นไหมเนี่ยมึงว่า ฮะ มึงว่ามันขึ้นไหม โอ้โห ชิบหายแล้ว นึกว่าอันต้นสดๆ แบบเขาปลูกมาเป็นกระถางกระถาง แบบนี้นี่เอง โอ้โห อีแม่ อีพ่อ ถอน <laughs> ตาย พอ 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 จบ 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 ถูกหลอกตั๋วอีกแล้ว
ต้องใส่อันนี้ปลูกเหรอ
ฮะ
คืออะไรวะ
ปุ๋ย ปุ๋ย ถูกหลอกอีกแล้ว 180 บาท ว่ามันคือมีด
ก็ลองเอาไป
เลิกซื้อเลย ซุมหมู่นี่ ซุมเฟซบุ๊ก ลาซาด้าอีหยังนี่ เซาซื้อเลย โอ้ หากินง่ายโพดเว้ย